เรียบร้อยครับเดี๋ยววันนี้ให้แขกคุ้มเกียรตินะครับครับผมขอให้รักนี้คืออะไรครับเร์ดขอบคุณครับยังไป็ครับนี่นี่เอาที่เสียบเช้ยามอะไตัวเป็ดตัวเป็ดรกชื่ออะไรครับชื่อชื่อไหนชื่อไหนเป็ดครับ์ดเป็ดพี่แกชอบคิดสูตรนอ้าวแล้วันนี้เราอ่ะเดี๋ยวครับเดี๋ยามาเก็บเศษกันก็ได้นี่โอเคครับอร่อยเดี๋ยวทอง คืออะไรอ่ะตูดเป็ดวันนี้เลยนะแล้วตัวหนึ่งมีตูดเดียวเวยนะต้องให้ต้องให้คนที่อารนยจิ้มอ่งจิ้มเลยเถียบไม่ออกคืออะตีนมีครับตีนไว้ผมผมยานเนี่ยเราจะไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มอแบบรับ ได้เลย่อจิ้มจมวาจ้มุดยอดครับ้เวนถึงอยู่ิ้นี้ตัดัเนหวานเลยเล่าน่ทำไม่เรียกเขาอ่ะจริงนะครับผมว่าที่จริงนะพี่ก็โกหและมันแม่อรเฮ้ยโอเคอ่ะเฮ้ยเฮยอย่เชียร์เชียร